ต่อแต่นี้ขอลูกมีสติมั่นทุกคืนวันลูกจงคิดใส่เจตนาบูชาพ่อประทับไว้ในอุราจวบชีวาสิ้นไปอย่าได้ลืมให้ของขวัญแก่พ่อแม่นับแต่นี้ด้วยทำดีต่อพ่อแม่ก่อนแก่เข้าให้ท่านได้ประจักษ์ในรักเราดีกว่าเฝ้าทำบุญให้เมื่อวายชนเราจำไว้นะทุกคนทุกท่านเรามีพ่อแค่คน พูดรักกับท่านทำดีกับท่านทำดีทุกอย่างที่เขาทำที่กระแสอะไรก็ว่าตามแต่หากเป็นประถมสมัยก่อนเนาะก็มอบดอกไม้ให้พ่อทำไมเด็กประถมซื้อดอกไม้ให้พ่อทุกคน
ดังนั้นในแง่การทำหน้าที่สื่อทำหน้าที่ข่าวเนี่ยการบรรณาธิการ
เพราะ ครูบังคับขายครูบังคับขาย
ดีไปเบิดทุกอย่างหนวดบางบางจมูกคิ้วข้างโดนใจน้องหลายแต่ติดอยู่อย่างเดียวอย่างเดียวละอายน้องรับบ่ได้อีหลี
เรื่องคนเอก ดังนั้นในแง่การทำหน้าที่สื่อทำหน้าที่ข่าวเนี่ยการบรรษัทดังนั้นในแง่การทำหน้าที่สื่อทำหน้าที่ข่าวเนี่ยการบรรณาธิการหรือ edit